จับตามองอย่างใกล้ชิดเลยนะครับ เมื่อตัวเลข PMI ภาคการผลิตของจีน เดือนล่าสุดนั้นปรับตัวลดลงมาเหนือความคาดหมายครับ ก็เป็นการสะท้อนให้เห็นนะครับว่าตอนนี้เศรษฐกิจจีนนั้นหดตัวลงมาเกินคาดนะครับ โดยสำนักงานสถิติของจีนนั้นรายงานว่าดัชนีผู้จัดการฝ่ายจัดซื้อหรือว่า PMI ภาคการผลิตของจีน เดือนเมษายนนะครับตัวเลขอยู่ที่ 49.2 ลดลงมาจากเดิมที่อยู่ 51.9 จุดในช่วงเดือนมีนาคม นี่ถือว่าเป็นการหดตัวครั้งแรกนะตั้งแต่เดือนธันวาคมที่ผ่านมา ซึ่งอยู่ที่ 47 จุดนะครับ การหดตัวลงมาของ PMI ภาคการผลิตเดือนเมษายนมากกว่าที่นักเศรษฐศาสตร์คาดการเอาไว้กับสำนักข่าวรอยเตอร์สซึ่งเคยคาดการเอาไว้ว่าจะอยู่ที่ 51.4 จุดครับ แล้วก็เป็นตัวเลขที่ต่ำกว่าระดับ 50 ด้วย ซึ่งปกติแล้วดัชนี PMI ถ้าต่ำกว่า 50 จุด นั่นก็สะท้อนถึงการหดตัวเมื่อเทียบเป็นรายเดือน ส่วนระดับที่มากกว่า 50 จะเป็นการขยายตัว นั่นแปลว่าตัวเลขล่าสุดที่บอกว่าอยู่ที่ 49.2 ตรงนี้สะท้อนเห็นแล้วล่ะครับว่าชะลอตัวลงมาจริงๆครับ การหดตัวลงมาของภาคการผลิตนี้สะท้อนแรงกดดันที่เพิ่มมากขึ้นสำหรับผู้ที่กำหนดนโยบายในการฟื้นเศรษฐกิจหลังจากที่มีการยกเลิกมาตรการควบคุมโควิด -19 เนื่องจากว่าความต้องการในการบริโภคทั่วโลกนั้นปรับตัวลดลงมา และตลาดอสังหาริมทรัพย์เองก็ยังคงอ่อนแอ เศรษฐกิจจีนซึ่งเป็นขนาดเศรษฐกิจที่ใหญ่เป็นอันดับที่ 2 ของโลกเติบโตเร็วกว่าที่หลายฝ่ายคาดการเอาไว้ในช่วงไตรมาสแรกนั่นคือตัวเลข GDP นะครับเนื่องจากว่าการบริโภคภาคบริการนั้นก็แข็งแกร่ง แต่การผลิตของโรงงานกลับชะลอตัวลงมาครับท่ามกลางการเติบโตของเศรษฐกิจโลกที่อ่อนแอ ประกอบกับเงินเฟ้อที่ปรับตัวลดลงมา และเงินออมในธนาคารที่เพิ่มมากขึ้นทำให้เกิดความไม่มั่นใจไม่แน่ใจนะครับว่าอุปสงค์ของจีนนั้นจะเป็นอย่างไร
อยู่นั่นก็
คณะผู้บริหารระดับสูงที่มีบทบาทในการกำหนดนโยบายพรรคคอมมิวนิสต์จีน ก็เน้นย้ำนะครับว่าการพลิกฟื้นและการขยายตัวของอุปสงค์นี้ จะเป็นหัวใจสำคัญในการฟื้นตัวทางเศรษฐกิจอย่างยั่งยืน พร้อมกับกล่าวเตือนนะครับ ว่าการฟื้นตัวในปัจจุบันนั้นยังมีโมเมนตัมแนวโน้มที่อ่อนแอ และอุปสงค์นั้นยังไม่มากเพียงพอครับ ในขณะที่ภาคการผลิตจีน ซึ่งก็จ้างงานประมาณ18%ของการจ้างงานทั่วประเทศ ตอนนี้เจอแรงกดดันนะครับเนื่องจากว่าอุปสงค์ที่ซบเซาอยู่ทั่วทุกมุมโลก โดยรัฐบาลจีนก็ออกมาตรการกระตุ้นทั้งการค้าและการจ้างงาน ซึ่งก็ครอบคลุมไปถึงการสนับสนุนการส่งออกรถยนต์ การอำนวยความสะดวกด้านวีซ่าสำหรับนักธุรกิจชาวต่างชาติ แล้วก็การให้เงินอุดหนุนแก่บริษัทที่จ้างงานผู้ที่เรียนจบมหาวิทยาลัยนะครับ ก็ออกหลายมาตรการนะฮะเพราะฉะนั้นเดี๋ยวต้องรอติดตามช่วงไตรมาสที่ 2 ไตรมาสที่ 3 นะครับ ส่วนทางฝั่งของแบรนด์รถยนต์ชื่อดังชื่อ NIO ของประเทศจีนเนี่ยนะครับ ก็เตรียมที่จะบุกตลาดยุโรปและจะขายรถหลายๆรุ่นนะครับ ราคาที่ต่ำกว่า 1 ล้านบาทครับ อยากจะเจาะตลาดกลุ่มผู้บริโภคชาวยุโรปนะครับ โดยทางด้านของสื่อเยอรมันนะครับ The Spiegel นั้นก็ออกมาเปิดเผยนะครับบอกว่า NIO เป็นบริษัทผู้ผลิตรถยนต์พลังงานไฟฟ้าชื่อดังของจีนเนี่ยนะครับ ก็มีแผนที่จะชิงส่วนแบ่งการตลาดในยุโรปจาก Volkswagen โดยเตรียมที่จะมีการเปิดตัวรถสำหรับตลาดยุโรปโดยเฉพาะเลยนะครับ โดยตั้งใจว่าจะขายในราคาที่ต่ำกว่า 30,000 ยูโร หรือว่าต่ำกว่า 1 ล้านบาท โดย The Spiegel นั้นอ้างคำพูดของคุณวิลเลียมหลี CEO ของ NIO นะครับที่บอกว่าในแง่ของราคา ก็หมายความว่า NIO จะพุ่งเป้าแข่งกับ Volkswagen อย่างรุนแรงมากขึ้นกว่าเดิม โดยในช่วงกุมภาพันธ์ที่ผ่านมาสำนักข่าวรอยเตอร์สอ้างถึงแหล่งข่าวที่บอกว่า NIO มีแผนจะสร้างโรงงานเพื่อผลิตรถยนต์ EV ราคาประหยัดภายใต้แบรนด์ใหม่ครับ ซึ่งก็จะมีการส่งออกไปที่ตลาดยุโรปตั้งแต่ต้นปีหน้าเป็นต้นไป นอกจากนี้ CEO ของ NIO ก็กล่าวในงานแสดงรถยนต์ที่นครเซี่ยงไฮ้เมื่อต้นเดือนที่ผ่านมา โดยบอกว่าผู้ผลิตรถยนต์ EV ของจีน ควรเตรียมพร้อมสำหรับการเคลื่อนไหวด้านการกีดกันทางการค้าที่อาจจะเกิดขึ้น โดยรัฐบาลต่างประเทศ เนื่องจากว่าค่ายรถจีนเองก็มีข้อได้เปรียบด้านต้นทุนเพื่อเป็นการส่งออกนะครับ CEO ของ NIO ก็ประเมินโดยบอกว่า NIO และบริษัทจีนที่ผลิตรถยนต์พลังงานไฟฟ้าหรือ EV ก็มีความได้เปรียบด้านต้นทุนอยู่ที่ประมาณ20%เมื่อเทียบกับคู่แข่งอย่างเช่นเทสลานะครับ เนื่องจากว่าทางฝั่งของจีนเองก็มีบทบาทอย่างมากเกี่ยวกับห่วงโซ่อุปทาน และวัตถุดิบที่เกี่ยวข้องกับการผลิตรถยนต์พลังงานไฟฟ้านั่นเองนะครับ
เจ๊คะ ไอ้เส้นเบอร์ 2มีแบ่งขายไหม